หากคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นทำวิดีโอยังไงวิดีโอชุดการสอนนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมเบนซ์ Creative Video Editor จาก ETS KMUTT ครับ จะเริ่มต้นทำวิดีโอยังไงให้มีคุณภาพ และมีเนื้อหาที่สั้นกระชับ ไม่น่าเบื่อจนเกินไปสำหรับผู้เรียน หากคุณมีคอนเทนต์หรือเนื้อหาการสอนอยู่แล้วนะครับ คอร์สนี้ผมจะพาทุกคนไปออกแบบการเขียนสคริปต์ได้แบบง่ายๆ ตาม template นี้เลยครับ ซึ่งมันจะช่วยลดเวลาในการถ่ายทำจริงได้ค่อนข้างมากเลยนะครับ อีกทั้งยังช่วยให้คุณได้เห็นภาพรวมของวิดีโอทั้งหมด และคอนเทนต์ทั้งหมดที่คุณจะต้องบรรยายครับ มันจะทำให้คุณรู้ว่าคุณจะต้องทำอย่างไรต่อไป ซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น หรือเป็นหัวใจหลักสำคัญของการเริ่มต้นทำวิดีโอเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเจ้าสิ่งนี้เลยครับ Micro Video Content เป็นการสร้างวิดีโอที่มีเนื้อหาสั้น กระชับ เหมาะสม และที่สำคัญไม่ยากอย่างที่คิดครับ ซึ่งผมได้ทำการสกัดข้อมูลที่สำคัญในการเริ่มต้นออกแบบวิดีโอนี้มาจากการศึกษา framework ในการสร้างคอร์สของ Udemy ครับ ซึ่งเป็นผู้นำในการเรียนการสอนออนไลน์ระดับโลก มีผู้เรียนกว่า 30 ล้านคนเลยทีเดียวครับ เพื่อการทำวิดีโอที่ดีที่สุด เราจะแนะนำคุณแบบ step by step และคุณสามารถดาวน์โหลดไฟล์ template ได้เลยนะครับที่ description ด้านล่างนี้เลยครับ ทุกคนสามารถคลิกดูวิดีโอถัดไปของ Micro Video Series ได้ที่นี่เลยนะครับ และเราหวังว่าทุกคนจะนำมันไปใช้ในการทำวิดีโอให้สำเร็จได้ด้วยตัวคุณเองนะครับ หากคุณมีคำถามหรือความคิดเห็นนะครับ เกี่ยวกับ Micro Video Series นี้ สามารถพิมพ์ไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ผมและทีมงานจะเข้าไปช่วยตอบทุกข้อสงสัย อย่าลืมติดตามวิดีโอถัดไปของ Micro Video Series ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอแบบนี้อีกในอนาคต ขอบคุณที่รับชมครับ